ว้าว ลองสิครับ พ่อน้องฟาริสเก่งแล้วนั่นน่ะ
FarisFun Channel
ว้าว วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
เซิร์ฟสเก็ตนะคะ
จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม ว้า
ใช่ค่ะ
ว มีเซิร์ฟสเก็ตอันใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไหนดูหน่อยสิ
ใช่ค่ะ
โอ้ ทำไมใหญ่จังเลย
เหมือนอันดาเลยนะอันดาก็มีเหมือนแบบนี้นี่แหละ
ครับ มีกี่อันครับผม
สองอันสามอัน
สองอัน ไหนดูอีกอันนึงสิ อันนี้ของเด็กใช่ไหมครับอันเนี้ย
ใช่
อันนี้ของเด็กนะคะ
Dragon CX4 นะเนี่ย
นี่ อันนี้ของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่
โห ใหญ่มากเลย อันนี้ของเด็กนะคะ นี่ไง นี่ของผู้ใหญ่เป็นรูป The Flash นะคะ โอ้ สีแดง สวยไหมครับ
สวยค่ะ
ว้าว สเก็ตบอร์ดอันใหม่ของน้องฟาริสนะครับ รุ่นอะไรครับพ่ออันนี้
อันนี้รุ่นอันนี้ชื่อว่า Boys Dragon Pro Surf Skate CX4 นะครับ
โอ
นะ CX4 ของฟาริสครับอันนี้
้
อันเล็กนะครับ
ตัวนี้นะคะพ่อ
ตัวนี้เป็น BLKS Surf Skate 32 นิ้ว Truck CX7 นะครับ
โอ้ รูป The Flash
Waterborne นะครับ
นี่ชอบไหมครับ
12 นิ้วนะครับตัวนี้ของผู้ใหญ่ครับตัวนี้ของเด็ก
โอ้ สวยเลย น้องฟาริสเล่นเล
นี้ระดับ
ย
พื้นฐานอันนี้ระดับโปร
เป็นการประลองระหว่างพ่อกับน้องฟาริสนะครับโอ้ อุ้ย พ่อชน
นี่วงเลี้ยวแคบมากเลยไหม
อุ้ย เลี้ยวได้ด้วยอ่ะพ่อ
เลี้ยวแคบมากเลยนี่ระดับโปร
สู้พ่อได้ไหม อุ้ย ฟาริสสองขาเลยครับ
โดนก้นเลยเจ็บก้นนิดหน่อย
อุ้ย น้องฟาริสมาแล้ว พ่อ น้องฟาริสมาแล้วพ่อ
แล้วก็มาช้านี่แหละ
เหยียบซ้ายเหยียบขวาเหยียบซ้ายเหยียบขวามันก็จะหมุน
ว้าว ลองสิครับ พ่อ น้องฟาริสเก่งแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวเล่นได้แล้วเนี่ย
แค่หนึ่งวันเดียวเอง
ครับ อุ้ย พ่อมาแล้ว
ตอนเด็กๆก็ซ้อมแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ อุ้ยพ่อเล่นเป็นแล้วอ่ะ อ๋อน้องฟาริสสู้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
วันนี้นะพ่อขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนบนะครับ สวัสดีครับ
เย้ โหสเก็ตบอร์ดเยอะเลย อุ้ยไปแล้วเหรอครับ ไปไหนเนี่ย